เห็นสาวไม่ได้เลยสาวนั่งวาดรูปอยู่พากันไปคุยอ้อร้ออ้อร้อสาวสาว โอ้มีรถไฟด้วย สวัสดีค่ะ เดี๋ยว เราอยู่ในงานนะคะ มีรถไฟรถไฟด้วย ดูช่างเหี่ยวจะมาเล่นอันนี้หรือเปล่าปลาหมึกปลาหมึกอุ้ยน่ากลัว ไปเล่นเหรอ อ่ะ ดูเหมือนจะอยากเล่นเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยปลาหมึก โอ้
ขึ้นไม่ได้หรอกเวียนหัวเลยแล้ว
เดี๋ยวจะเอี่ยวจะไปยิงปืน เร็ว เอาไปยิงปืน หนึ่งชุด20สามชุด50ดูผู้สาวผู้สาวยิงปืน ได้ไหมอ่ะ
ให้เขาสอนหน่อย
<laughs>
ให้ผู้สาวสอนยิงปืน น้องยิงปืนยากไหม ก็โดนเขายิงก่อนแล้ว อย่าไปหาจีบเรื่องสาวแบบนี้
ไหม
อันตราย
อันตรายสาวยิงปืนเป็นช่างเหี่ยวบอกอันตราย เราจะไปมัจฉาพาโชคกันนะคะ เพื่อ ไปสมทบสร้าง
ลุ้นกันนะครับลุ้นกันนะครับรางวัล
ศาลหลักเมือง อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ
มากมายนะครับสำหรับมัจฉาพาโชคของเรา
นี่หน้างานข้างหน้าของกินเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเลยนะมีไม่กี่อย่าง
รายได้ส่วนนี้นะครับจะสมทบสร้างศาลหลักเมืองศรีรัตนะนะครับ
มีไม่กี่อย่างเอง มีร้านน้ำมีร้านนี่ของกินน้อยมากอ่ะ
ไม่ได้จัดหาเพื่อบุคคลใด
เราไปเสี่ยงโชคกันนี่กัน
นี่อยากได้นั่นน่ะ
เออเนี่ยนี่มีไอ้นี่ด้วยนะเห็นไหม
ศรีรัตนะของเรา
จักรยานไฟฟ้า
ไปจับแล้วเผื่อได้
คนอำเภอศรีรัตนะของเราเอง
อะไรจักรยานไฟฟ้า20 บาท
20 บาทเท่านั้นรถเก๋งนะครับรถเก๋งก็มีโอ้รถเก๋งรถเข็นแหม
ลองจับดูดิ
รถเข็นนะครับ
แล้วถ้าเราจับได้รถเข็นเราไปไง
ถ้าได้รถเข็นผมแถมสารวัตรหนึ่งคนนะครับช่วยเข็นส่งที่บ้านนะครับ
ลากเอา
กับรถเข็นเหมาะสำหรับ
เปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอา
ขนสามีเวลาเมานะฮะ
น่าใช้
เอาได้แล้วค่ะ
ออกอีกแล้วรางวัลออกอีกแล้ว
10 ใบนะคะ10 ใบ เดี๋ยวเราจะไปจับ
กระติกน้ำ
มัจฉาโชคกันเราจะไปจับอันนี้
ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะครับกระติกน้ำดื่ม
เราจะได้จักรยานหรือเปล่าไม่รู้นะ เราต้องมารอ เอาไอ้นี้ซื้อมา210 ใบ
ถือตะกร้าให้หน่อยครับ
นี่ค่ะนี่ที่จับค่ะ
อ่างอาบน้ำของเราเป็นระบบ ดิจิตอลนะครับ ดึงไว้ตลอดนะครับ
ใช
ให้โลนะครับ
่ เขาซื้อแค่200เอง
200กี่ใบพนักงาน10ใบนะครับ10หลอดนะครับ
เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรกลับบ้าน
เอาคัดสรรเอานะครับเหมือนตกกุ้งเลยเนาะ
เรามาดู
เอาละครับยายๆกวักมือเรียกแขกนะครับ
แกะรางวัลนะคะ ว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง
พิตตี้รถเข็นนะครับอยู่ไหนเนาะพิตตี้รถเข็นนะครับเอาได้อะไรมาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันนะครับ คุณหนูคุณหนูหยิบเลยจ้า
ฮะ
นะครับ
<laughs> มาลุ้นจักรยานไฟฟ้าจะเอากลับยังไงเนาะ
มาครับในช่วงที่รอชมคอนเสิร์ตกันนะครับก็แวะมาทานได้รางวัลครับถ่ายรูปกันครับเจ้าหน้าที่นะครับไปถ่ายรูปหน่อยรางวัลใหญ่ออกแล้วครับ
โอ้ได้ผ้าห่ม นี่เราได้อันนี้
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เราก็ได้ผ้าห่มนะ
ได้ผ้าห่มนะครับช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับพอดีนะครับ มาคุณหนูมา
อันนี้ก็เป็นงานยกเสาเอกเขาบอกอะและงานสักการะศาลหลักเมืองนะคะ อยู่ที่ อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ไปใน ทีมงานนะคะร็อกกองโคยเดี๋ยวจะมาปาโป่งกัน เออ เอ้ย บรรยากาศในงานนะคะ ในงานอันนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากเนาะ FC ที่อำเภอรัตนะนะคะ ดูพากันเห็นสาวๆไม่ได้เลย ดูว่าแต่ละคน เออ